ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชา หลับสบาย
ตอนที่เราตัดสินใจที่จะทำเพลงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรที่เราจะทำแล้วถวายท่านได้ให้เป็นครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ยนี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีที่สุด
คิดถึงในหลวงด้วย
พอร้องแล้วมันหมายความแบบทุกประโยคมันจริงอะเรารู้สึกเราอินไปกับมันแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้มันทัชเรามากเลย
จำได้ว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ทำงานกันหนักพอสมควร เพราะว่าเราจะทำยังไงที่เราจะเอาสองเพลงนี้มาเชื่อมกันได้ พอเรามาต่อกันเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันกลับลงตัวแบบในทางแบบที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ แล้วก็พอร้องไปยิ่งร้องเราก็จะยิ่งรู้สึกว่าเราเหมือนได้นึกถึงสิ่งที่พระองค์ท่านทำหรือว่าสิ่งที่เราสัมผัสจากพระองค์มาตั้งแต่ตอนเราเป็นเด็กๆจนถึงตอนนี้ครับผม
อย่างเพลงรูปที่มีทุกบ้านเนี่ยเป็นเพลงที่เราฟังมาตั้งแต่แบบนานแล้วตั้งแต่เด็กแล้วก็เพลงนั้นเนี่ยถูกแต่งในขณะที่ในหลวงท่านยังทรงงานอยู่ส่วนเพลงพระราชาในนิทานเนี่ยมันเป็นเพลงที่ถูกแต่งหลังจากที่ท่านสวรรคตเราก็เลยมองว่าเพลงสองเพลงนี้มันถูกแต่งใน2ช่วงที่สถานการณ์ต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาร้อยเป็นเรื่องเดียวเนี่ยอาจจะได้ความหมายอีกแบบหนึ่งแล้วก็อาจจะให้คนฟังเนี่ยรู้สึกเหมือนที่พวกเราต้องการจะสื่อเนี่ยได้เหมือนกันครับ
ใช่
ด้วยความรัก ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ ท่านสอนให้เราพอเพียงภาคเพียรทำแต่ความดีทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย
คือตอนแรกๆภูมิคิดเป็นภาพที่ค่อนข้างใหญ่อะครับผมเห็นเป็นแบบคนเยอะๆคนตามท้องถนนแต่พอเรามานั่งฟังอีกทีแล้วลองคิดว่าองค์ประกอบของ MV นี้มีอะไรบ้างเราก็เลยคิดว่าองค์ประกอบทั้ง3อย่างก็คือประสานเสียงภาษามือแล้วก็วาดภาพอะครับเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าคือมันเป็นสิ่งที่เรารักและทำจากใจจริงๆ
ความตั้งใจที่ทำชิ้นงานนี้เกิดจากการที่ต้องการจะทำอะไรสักอย่างเพื่อรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ อย่างผมเองถนัดวาดรูปก็ใช้การวาดรูปเนี่ยครับแสดงออกเป็นการรำลึกถึงท่าน รูปแบบของภาพที่วาดมาจะเป็น portrait คือเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่นำมาจากรูปจริง เป็นรูปที่ท่านกำลังใช้ความคิดอยู่ครับ เป็นภาพที่ทุกคนได้เห็นอยู่แล้วครับ ท่านส่วนใหญ่แล้วก็จะทรงงานนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ตั้งแต่เกิดมาก็เป็นเกียรติมากที่สุดวันนี้แหละครับ
บทเพลงอะครับจะไม่ได้บอกข้อความตรงๆ แต่แล้วข้อความจากฟ้าอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่มีข้อความตึ้งลงมาจากสวรรค์อย่างเงี้ยเราก็ต้องแปลภาษาไทยให้เป็นภาษาไทยที่ง่ายก่อน แล้วก็ถึงแปลภาษาไทยที่ง่ายนั้นเป็นภาษามือ แล้วค่อยสรุปให้มันตรงกับดนตรีอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ายากไหมยากครับยากมาก
เรียกว่าตื่นเต้นมากๆเลยดีกว่า เพราะว่าเราเกิดมาในประเทศไทยเราเป็นคนไทย เราจะตอบแทนท่านอะไรได้บ้าง โปรเจกต์นี้มันก็ถือว่าอย่างน้อยเราก็คงได้ทำอะไรให้กับท่านในทางที่เราถนัดหรือว่าที่เราสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งครับ การที่ผมได้ทำในส่วนที่ผมสามารถสร้างผลงานที่เป็นการรำลึกถึงท่านได้ แล้วก็ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์อันนี้ก็คือผมก็ดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆครับ
ปลื้มใจครับแล้วก็ตื้นตัน ในการได้รับโอกาสมาทำ MV ครั้งนี้เพราะรู้เลยว่ามันอาจจะเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตที่ได้ทำอย่างนี้ให้ในหลวง